สามวิธีป้องกันสามีมีกิ๊กนะครับ ก็มีคนถามมากเลยว่าเอ๊ะแฟนผมเนี่ยเขาทำยังไงนะครับผมก็เลยเอาเรามานั่งสังเกตดูซิว่าว่าแฟนผมเขาทำอะไรบ้างกับชีวิตคู่ของเรานะครับอันที่หนึ่งนะครับที่เป็นลักษณะพิเศษมากเลยก็คือเขาเป็นผู้หญิงที่รู้จักการลงทุนนะครับเขารู้จักว่าเอาเงินไปวางตรงไหนแล้วมันงอกขึ้นมาดังนั้นนะครับผมก็เป็นคนที่หมกมุ่นอยู่กับการที่เราอยากจะช่วยให้คนไทยสุขภาพดีให้ความรู้เปิดเพจดังนั้นเราก็ไม่อยากจะเอาสมองของเราเนี่ยไปคิดเรื่องการลงทุนอะไรมากมายนักนะครับเราก็คุยคุยกันแล้วแฟนผมก็เลยบอกว่าเนี่ยเอาไปฝากไว้ตรงนี้ไหมได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ฝากตรงนี้ไหมได้ สามเปอร์เซ็นต์ ฝากตรงนี้ไหมได้ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ครับแล้วผมก็บอกเอองั้นไปทำให้หน่อยก็กลายเป็นว่าถ้าถามว่าทรัพย์สินผมเนี่ยไปอยู่ตรงไหนนะผมว่าอยู่ที่แฟนผมเกือบทั้งหมดเลยนะครับดังนั้นก็หมายความว่าอันนี้เอาไปใช้ได้นะครับเงินอยู่ที่ไหนใจอยู่ที่นั่นนะครับพอเงินผมอยู่ที่ภรรยาเกือบทั้งหมดใจผมก็อยู่ที่ภรรยาไปเรียบร้อยแล้วนะเพราะว่าเงินอยู่ที่เขาทั้งหมดเลยนะครับอันที่สองนะครับคือเขาจะไม่เจอหน้าผมตอนที่ผมหงุดหงิดอันนี้เป็นเทคนิคสำคัญนะครับหลายคนบอกว่าเอ้า เป็นแฟนกันก็คุยกันตลอดเวลาผมบอกไม่นะครับในช่วงที่ผมหงุดหงิดด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแฟนผมเขาจะพยายามหลีกออกไปแล้วพอผมเริ่มเบาลงเขาถึงจะเข้ามาสมองคนเรามันทำหน้าที่แบบนี้นะทุกคนถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราหงุดหงิดต่อให้เรารักแฟนเราจะรู้สึกหงุดหงิด แล้วเราจะจำว่าเนี่ยผู้หญิงคนนี้มีส่วนทำให้เราหงุดหงิดด้วยแต่แฟนผมเขารู้เรื่องทฤษฎีนี้เพราะเขาเรียนเก่งมากอยู่แล้วเขาจบพยาบาลมาเขารู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเข้าไปเฉพาะช่วงที่แฟนเราแบบอารมณ์ดีเขาก็จะจดจำแต่สิ่งที่ดีๆไงทำให้เวลาในสมองผมเนี่ยมีแต่ความทรงจำดีๆของแฟนผมทั้งนั้นเลยข้อสามนะครับเรื่องนี้สำคัญมากแล้วผมอยากจะแนะนำให้คือมีความฝันร่วมกันหนึ่งอย่างไม่เกี่ยวว่าต้องเป็นความฝันในธุรกิจหรือว่าอะไรเรื่องเงินไม่เกี่ยวครับ ผมสองคนเนี่ยมีความฝันหนึ่งอย่างว่าในแต่ละปี นะครับถ้าไม่มีโควิดนะครับเราจะไปเที่ยวญี่ปุ่นปีละสามครั้งครั้งหนึ่งไปอย่างน้อย เจ็ดถึงสิบ วันทุกคนนึกภาพนะนั่งจิบกาแฟชิลๆนั่งคุยกันแล้วไม่ย้ายเมืองเลยไม่ท่องเที่ยวโดยการย้ายเมืองให้เหนื่อยเพราะจะนั่งแช่อยู่ตรงนั้นน่ะเจ็ดวันสิบวันนะครับอยู่ในเมืองเมืองเดียวเช่นทาคายาม่านาริตะผมก็เคยนั่งชิลๆมาแล้วนะครับอยู่นาริตะอย่างเดียวเจ็ดวันเลยนะครับแล้วมันเป็นความฝันร่วมกันพอเรามีความฝันหรือเป้าหมายร่วมกันนะครับชีวิตเรามันเหมือนก้อนเนื้อเดียวกันเรียบร้อยแล้วครับดังนั้นอยากจะบอกทุกคนนะครับลองเอาเทคนิคของแฟนผมไปใช้นะครับเป็นเทคนิคที่ทำให้ผมเนี่ยยิ่งนานวันนะครับผมแต่งงานกับเขามาสิบสองปีสิบสามปีแล้วผมยิ่งรักเขามากขึ้นเพราะสามข้อนี้นะครับทุกคนลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้นะครับส่วนใครก็ตามอยากให้เทคนิคนี้นะครับถึงเพื่อนๆเรามากขึ้นก็สามารถแชร์ด้วยนะครับเพราะผมเชื่อว่าเทคนิคเหล่านี้นะครับมีสอนน้อยมากในประเทศไทยและ ไม่มีสอนเลยในโรงเรียนครับ รักทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าไลฟ์หน้าสวัสดีครับ ถ้าเพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้สามารถกด subscribe ใน YouTube Facebook ไอ จี TikTok แล้วทีมงานของผมจะส่งความรู้ดีๆเหล่านี้ไปถึงมือถือเพื่อนๆทุกวัน แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ